ทางด้านของหน่วยแพทย์ พอสวนะคะก็ได้ออกให้บริการประชาชนเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีผู้พระราชทานกำเนิดมูลนิธิแพทย์ พอสวค่ะ ที่โรงเรียนบ้านนาพูนอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นางการเปรมปรีชิตานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ค่ะเป็นประธานในพิธีอาศิรวาทราชสดุดีเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีผู้พระราชทานกำเนิดมูลนิธิแพทย์ พอสวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามโดยจังหวัดแพร่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานอนุญาตให้เป็นจังหวัดแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือ พอสวลำดับที่ ห้าสิบหก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากนั้นได้เปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสวโดยเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายสักการะเบื้องหน้าพระรูปสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิ พอสวเพื่อให้บริการประชาชนในพื้นที่ตำบลนาพูนอำเภอวังชิ้นโดยแพทย์และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครปฏิบัติงานเพื่อช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลป้องกันโรคส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนตรวจรักษาโรคทั่วไปและด้านทันตกรรมพร้อมมอบยาชุดพระราชทานจำนวนกว่า หกสิบ ชุดผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อส่งมอบต่อยังผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลนาพูนต่อไป
ที่โรงเรียนบ้านปงแม่ลอบอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธีเปิดการให้บริการหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโดยคณะแพทย์อาสาสมัครจากโรงพยาบาลแม่ทาโรงพยาบาลลำพูนร่วมให้การรักษาพยาบาลโรคทั่วไปบริการทันตกรรมและบริการรักษาประคบและนวดแผนโบราณเพื่อฟื้นฟูสุขภาพอนามัยแก่ประชาชนพร้อมมอบถุงยังชีพหน้ากากอนามัยและกล่องยาสามัญประจำบ้านให้แก่ผู้ที่มารับบริการตรวจรักษาสุขภาพด้วยนอกจากนี้ยังมอบถุงยังชีพและเงินช่วยเหลือแก่ผู้ป่วยติดบ้านและผู้พิการติดบ้านในพื้นที่ตำบลทาแม่ลอบจำนวนสองรายซึ่งอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจะให้การดูแลส่งเสริมสุขภาพต่อไปทั้งนี้มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวคำย่อพอคือแพทย์อาสาและสวคือสังวานซึ่งเป็นพระนามเดิมของพระองค์ท่านและจังหวัดลำพูนเปิดให้มีการสมัครหน่วยแพทย์พอสวเป็นลำดับที่หกสิบสามของประเทศ